สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตลอดจนแฟนคลับช่องฮับติ้งนะครับ แล้วก็ ผู้ที่แวะเวียนเข้ามาชมนะครับ ท่านผู้ชมที่แวะเวียนเข้ามานะครับ อาจจะด้วยความเต็มใจหรือด้วยความบังเอิญนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฮับติ้งก็คงจะ ว่างเว้นนะครับ เรื่องของการนำเสนอนะครับรองเท้าสตั๊ดที่ซื้อจากออนไลน์แล้วก็ จากช็อปจากร้านต่างๆนะครับ เนื่องจากว่า สตั๊ดถ้ามีปริมาณมากแล้วไม่ได้ใช้งานมันจะพังหมดนะครับ ถ้าเก็บไว้นานมันจะพังนะครับ อันนี้ก็หันมานำเสนอในสิ่งที่ทาง ผมได้สนใจนะครับ แล้วก็มีความรักเป็นพิเศษนั่นก็คือเรื่องของยานยนต์นะครับ แต่ในที่นี้เราก็จะมาคุยถึงเรื่องของโมเดลรถยนต์นะครับ ซึ่งก็เป็นราคาที่ไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงสำหรับท่านผู้ชมที่ได้ชมนะครับ เพื่อเป็นความรู้และก็เหมาะสำหรับ หลายๆท่านนะครับ ที่เป็นคนชอบรักรถไม่ว่าจะเป็นรถคลาสสิกนะครับ รถสมัยใหม่รถ ที่เป็นพวกซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ หลายๆท่านก็เป็นรถในฝันหรืออาจจะกำลัง มีเงินนะครับ เก็บเงินหาเงินกำลัง สร้างทรัพย์นะครับ เพื่อที่จะ อยากจะมีรถในฝันสักคันนะครับ ในที่นี้เราก็มาคุยกันถึงเรื่องของโมเดลของรถก่อนนะครับ ซึ่งเป็นโมเดลที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือนะครับ พอร์ชนะครับหรือ Porsche นะครับ 356 นะครับ ก็จะเป็น รถ สายการผลิตของ Porsche นะครับหรือ Porsche นี่รุ่นแรกๆนะครับ รุ่นแรกๆเลยนะครับ รุ่นแรกๆที่กำเนิดของ Porsche 356 นะครับ ก็จะ เป็นสายการผลิตที่ยาวต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็เป็นของ Porsche อีกหลายๆรุ่นนะครับ ที่ทาง ด็อกเตอร์นะครับเฟอร์ดินานด์ Porsche นะครับ ได้เริ่มผลิตรถยนต์ยี่ห้อแบรนด์ในแบรนด์ Porsche ขึ้นมานะครับ เรามาดูข้างในกันเลยว่าโมเดลในราคาที่ไม่แพงเนี่ย จะสวยขนาดไหนนะครับ แล้วก็เข้ามาชม นะครับกันเลยนะครับ ต้องขออนุญาต ไม่ เปิดเผยนะครับ ที่อยู่แล้วก็พัสดุนะครับ เพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ ของผมเองนะครับ ผมชอบความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็เรามาดูว่าข้างในจะสวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วก็มี นะครับที่ผมได้สั่งไปก็จะเป็น นะครับโมเดลของ รถในแต่ละรุ่นในแต่ละค่ายนะครับ ก็จะมีมาให้ชมนะครับ อีก มากมายนะครับ ก็ รุ่นไหนที่ผมสนใจที่ผมชอบหลงไหลนะครับ ผมจะเก็บสะสมไว้นะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาส นะครับ มีโอกาสและมี ผลประกอบการหรือ นะครับมีเงินมีทอง ที่พอจะจับต้อง ในรถที่ราคาจับต้องได้นะครับทางผมก็ คิดว่าก็น่าจะ หา มาครอบครองเหมือนกันนะครับตามสไตล์คนรักรถนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นไหนที่มันจับต้องยากราคาที่มัน สูงมากมายมหาศาลนะครับเหมือนดังโมเดลรถที่ผมจะรีวิวในคลิปต่อไปเนี่ย ก็คงจะ ชมเพื่อเป็นความสุขนะครับเมื่อเป็นความสุขและอาจจะไปตาม มิวเซียมต่างๆนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับ แทนนะครับ ซึ่งรายละเอียดอะไรก็จะได้เจาะลึก ลงไปในคลิปต่อไปนะครับแล้วก็มาดูโมเดลกันก่อนนะครับเราดูโมเดลแล้วก็มีความสุขแล้วนะครับแกะจากทางด้านหลัง เปิดมาก็จะหงายท้องทันทีนะครับ ในตัวราคาที่ผมสั่งมาเนี่ยไม่แพงนะครับท่านผู้ชมนะครับ100 กว่าบาทเป็นร้านของคนไทยนะครับอุดหนุนคนไทย มีความสุขนะครับคนซื้อก็มีความสุขคนขายก็มีความสุขนะครับผมได้สั่งมาคันหนึ่งแล้ว นะครับ เพื่อจะลองดูว่าถ้าถูกใจผมก็จะสั่งอีกนะครับ ซึ่งผมก็เป็นคนที่ ตกหลุมรัก รถPORSCHEมา ก็ ตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ก็เห็นแล้วก็ประทับใจนะครับก็คิดว่า ถ้ามีโอกาสนะครับ เก็บเงินเก็บทองนะครับผลประกอบการของ ห้างร้านดีนะครับแล้วก็จะ ติดตามนะครับหารถในฝันที่เราชอบนะครับในโอกาสต่อไปนะครับตอนนี้เราก็มาชมโมเดลกันก่อนนะครับ สวยงามท่านผู้ชม ราคาไม่แพงนะครับราคาแค่100 กว่าบาทนะครับ บริษัทที่ผลิตโมเดลรถยนต์ในหลายๆบริษัทในหลายๆแบรนด์นะครับก็จะมี ตั้ง ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ราคาที่สูงมากสำหรับบางค่ายนะครับที่ผลิตโมเดล รถแบรนด์ต่างๆที่ดังๆนะครับ แล้วก็จะมีตามท้องตลาดที่ขายที่เราจับต้องได้ก็จะ ราคาก็จะไม่แพงนะครับ บางค่ายนี่ ที่ผลิตถือว่าแพงมากนะครับราคาแพงมากนะครับซื้อรถยนต์ได้เป็นคันเลยนะครับสำหรับโมเดลบางค่ายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสเกลเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมสั่งแบรนด์อื่นมายี่ห้อ1:24นะครับ ที่ยังไม่ได้รีวิว แต่นี้ผมสั่ง มา ในราคา แต่เขาจะสวยมากนะครับคิดว่าน่าจะได้อุดหนุนกันอีกหลายคันเลยทีเดียวนะครับ โอ้สวยงามนะครับสวยงามกว่า อะไรอ่ะ ที่ผมเข้าไปดูหน้าร้านอีกนะครับ นี่ก็คือ นะครับ PORSCHE 356 นะครับ ที่ เลื่องชื่อตั้งแต่อดีตนะครับอันนี้คือตัวโมเดลนะครับ ส่วนรถจริงท่านผู้ชมก็ ไปหาชมเอาแล้วกันนะครับ ก็จะมี ช่อง YouTube หลายๆช่องนะครับที่รีวิวนะครับมีตั้งแต่นะครับที่เป็นมหาเศรษฐีเมืองไทยนะครับท่านก็มีรถอยู่ในครอบครองหลายรุ่นนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ PORSCHE 356 นะครับที่ครอบครองก็มีรีวิวอยู่แล้วก็มีช่อง รถชั้นนำนะครับแล้วก็ทั้งช่องในช่องต่างประเทศนะครับที่รีวิวรถจริงๆไว้นะครับ ส่วนผมขอรีวิวแค่ โมเดลก็พอแล้วนะครับมีความสุขแล้วนะครับ ไอประวัติ ของ PORSCHE 356 นี่ก็เป็น นะครับรถรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกของสายการผลิตของ Porsche นะครับต้องขออภัยที่ผมเรียก Porsche บ้างเรียก Porsche บ้างมันติดปาก Porsche ซะส่วนใหญ่นะครับ ของดร.เฟอร์ดินานด์นะครับ Porsche นะครับมีลูกที่มีความใฝ่ฝันที่สร้างรถก็เป็นของ นายเฟอร์รี่นะครับ Porsche นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ สายการผลิตเขาจะมีมาตั้งแต่ปี 1948 นะครับก็จะยาวเรื่อยมานะครับจนปี 1965 นะครับก็จะมีทั้งที่เปิดประทุนและไม่เปิดประทุนนะครับสำหรับสายการผลิตของ Porsche นะครับก็เป็นรุ่นแรกๆที่การก่อตั้งของบริษัท Porsche ขึ้นมานะครับที่เมืองสตุตการ์ด เยอรมนี นะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ม้าป่านะครับของเมืองสตุตการ์ดนั่นก็คือที่มาของ รถ Porsche ทุกวันนี้ครับที่มี วิ่งออกมาหลายรุ่นทุกวันนี้ก็เห็นกันได้ทั่วไปนะครับทั้งรุ่น ใหม่และรุ่นเก่านะครับแต่รุ่นหนึ่งที่เป็นคลาสสิกและตลอดกาล และก็เป็นรุ่นที่หายากมากๆก็ที่สะสมกันเศรษฐี ทั่วโลกชอบสะสมก็รุ่นนี้เลยครับ Porsche 356 นะครับก็จะมี นะครับ สายการผลิตอยู่ หลาย นะครับหลายปีด้วยกันตั้งแต่ปี 18 ถึงปี 65 นะครับแต่ผมจำไม่ได้นะว่ารุ่นไหนที่ผลิตมา เท่าไหร่แล้วก็มี บางรุ่นผลิตมา 70,000 คันนะครับ แล้วก็มีรุ่นเปิดประทุนนะครับ ที่ดังๆนะครับก็จะมี Convertible แล้วก็ และอีกหลายๆรุ่นนะครับ ตัวประตูนะครับ ประตู ของเขาก็ ภายในสวยงามนะครับ ตัวประตูผมยังเปิด โอเค ประตูเปิดได้นะครับ ภายในก็สวยงามนะครับ รายละเอียดในราคาที่ ไม่แพง นะครับ สวยงามมาก คิดว่าจะสั่งมาอีกหลายคันนะครับ แล้วก็ผมได้สั่ง Cadillac แล้วก็ Chevrolet Impala กวาง Impala ไปนะครับ ปรากฏว่าของหมดนะครับ ผมก็เสียใจมาก เพราะว่า แม้แต่ โมเดลเนี่ยยังหากันยากเลยนะครับ ยังหากันยากเลย ยังหมดเลยนะครับ ไม่ต้องไปพูดถึงรถจริงนะครับ รถจริงนี่ นะครับ เศรษฐีก็จะเก็บกันหมด นะครับ ก็เลย เห็นได้มาก็ได้มาแค่PORSCHE 356 มานะครับ เป็นโมเดล 1 คันนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Ferrari นะครับ 250 GTO นะครับ อันนี้จะเป็นค่ายที่สากลหน่อยนะครับ ก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน สภาพสวยงามนะท่านผู้ชมนะครับ ตัวเขาจะเป็น โลหะนะเป็นโลหะ นะครับ หน้าหวาน สวยใช้ได้เลย ตัวสเกลเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่า 1 ต่อเท่าไหร่ ผมจำไม่ได้ แต่อยู่ที่น่าจะประมาณ 5 เซนนะครับ ประมาณ 5 เซนโดยประมาณ ไม่ใช่ 5 เซนขออภัย 5 นิ้วนะครับ ประมาณ 5 นิ้ว นะครับ สวยงามก็เหมาะกับการ ตั้งโชว์นะครับ มองแล้วก็มีความสุขนะครับ ผมก็มีรถ ที่เป็นรถเก่าเป็นพวกสกูตเตอร์ที่มาจาก ทางอิตาลีอยู่ 2-3 คันนะครับ 3 คัน นะครับ เขาก็จะด้วยความที่เป็นรถเก่า ก็จะ มีค่า service นะครับที่สูงหน่อยแล้วก็ต้องดูแลอย่าง ทนุถนอมแล้วก็ดูแลอย่างดีเลยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นสไตล์รถเก่า คนที่รักเนี่ย จะต้องดูแลเอาใจใส่อย่างดีนะครับ จะต้องดูแลเอาใจใส่อย่างดี นี่ก็คือ โมเดลนะครับ PORSCHE 356 นะครับ เป็นสายการผลิตเรื่องแรกของ ดร.เฟอร์ดินานด์ ปอร์เช่นะครับ ของ รถ อันมีชื่อเสียงจากเมืองสตุตการ์ดแห่งเยอรมนีนะครับ นี่ก็เป็นคันแรกที่ผมมารีวิวนะครับ แล้วก็ ในต่อไปผมก็จะมีรีวิวในค่ายต่างๆให้ได้ชมนะครับ ก็จะเป็น โมเดลนะครับส่วน รถแท้นะครับท่านก็ไปชมเอาในช่อง YouTube ที่มีมารีวิวเยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งของไทยและของ ต่างประเทศนะครับ มีเยอะแยะมากมายสวยงามนะครับ ถ้าใครไม่รู้ก็คงจะไม่รู้ว่า ไอ้ PORSCHE 356 เนี่ยนะครับเป็นรุ่นแรกๆและก็เป็นรถในตำนานของ PORSCHE เลยทีเดียวนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็วันนี้ ก็ ยินดีนะครับที่ได้ ถ่ายทอดความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆแล้วก็หลายๆท่านคงจะรู้เรื่องมากกว่าผมเป็นอย่างดีสำหรับเรื่องรถนะครับ ก็จะมีให้ท่านได้ ชมนะครับ ก็ตามกำลังนะครับ ก็ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสำหรับโมเดล รถสุดสวยของ PORSCHE 356 อันเป็นตำนานนะครับม้าป่าแห่งเมืองสตุตการ์ดนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ